วันนี้นะคะจะพาไปติดตามความพร้อมของน้องหญิงค่ะสุธาสินีเวสระบุตรนะคะซึ่งเป็นนักปิงปองสาวดาวรุ่งของไทยเราวัย22ปีมีดีกรีถึงเหรียญทองหญิงเดี่ยวซีเกมครั้งล่าสุดเลยนะคะไปติดตามกันค่ะค่ะชื่อสุธาสินีเวตระบุตรค่ะเป็นนักกีฬาเทเบิลทนนิสช,ชาติไทายค่ะ ปีนี้ก็อายุ22ปีค่ะเกิดที่จังหวัดระนองค่ะก็ที่เริ่มเล่นได้ก็มีลูกของคุณลุงกับคุณป้าค่ะก็เล่นกีฬาชนิดนีดน้อยู่ก่อนแล้วแล้วก็คุณลุงกับคุณป้าก็ชักชวนให้คุณแม่พาหญิงไปลองเล่นดูค่ะต,ตัวเองก็เห็นแบบพี่ๆได้ติดทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะหญิงก็แบบอยากอยากติดบ้างแล้วก็อยากไปแข่งขันในหลายๆแมตช์ในต่างประเทศค่ะ การที่ดีที่สุดของหญิงในการแข่งขันเทเบิลเทนนิสมาก็น่าจะซีเกมที่สิงคโปร์ค่ะก็ได้แชมป์ประเภทหญิงเดียวค่ะ mm hmm. หลังจากที่แข่งขันเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปแห่งโอลิมปิกเกมก็ฝึกซ้อมทางด้านสมรรถภาพทางร่างกายค่ะก็มีอาจารย์เจริญช่วยแนะนําแล้วก็ช่วยฝึกซ้อมให้ค่ะเราก็มีการเตรียมความพร้อม ต่อเนื่องค่ะก็หลังหลังจากนี้ก็ไปเก็บตัวซ้อมที่จีนประมาณ2อาทิตย์ค่ะแล้วก็เตรียมพร้อมแข่งขันโอลิมปิกเกมค่ะความคาดหวังก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรมากก็คือแบบไม่อยากกดดันตัวเองค่ะก็อยากจะแบบลงไปแข่งขันให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็าหาว่าประสบการณ์จากคนเก่งๆให้ได้มากสุดแล้วก็เอาไปพัฒนาตัวเองค่ะ แรงบันดาลใจก็น่าจะแบบเป็นกําลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะแบบเขาก็ทุ่มเทกับเราแล้วก็สนับสนุนเราตลอดค่ะแล้วก็มีโค้ชที่แบบคอยช่วยฝึกซ้อมตั้งแต่เด็กๆจนถึงตอนโตแล้วก็มีโค้ชทีมชาติที่แบบคอยช่วยแก้ไขข้บอบกพร่องของเราค่ะแล้วก็ที่สาคัญก็แบบมีกําลังใจจากสายแฟนที่น้องสาวไทยที่แบบส่งกําลังใจ<อ>งมาเชียร์ด้วย ที่ประจรเต้นแรงเชียร์คนเก่งคนไทยร้อยพ่อพันแม่แต่เพื่อเมือกไทยผูกพานยิ่งใหญ่ผูกใจเป็นหนึ่ง